สวัสดีครับ ร้านคุณเรืองนะครับ อยู่นี่นะครับ อยู่ก่อนถึง ไปรษณีย์ประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับ อยู่ฝั่ง ริมเขื่อนนะครับ วันนี้เราก็มาร่วมกิจกรรมถนนคนเดินของสิงห์บุรีด้วยนะครับก็มีผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับ เรียกว่า เดินกันขวักไขว่นะครับ ก็มีกลุ่มผู้ประกอบการนะครับ มีแต่ของอร่อยนะครับ สิงห์บุรี ร้านคุณเรืองบ้านอาจารย์ครับ ก็มีหมูสดิ้งใช้หมูสันคออย่างดี ลูกชิ้นเยาวราชยำแล้วก็หมูสวรรค์พันพวงเรามีแค่สามเมนูครับ วันนี้ไม่ได้เอาปลาช่อนเผาเคลือบช็อกโกแลตมาขายนะครับ เพราะว่าเรามาขายเพียงจับต้องได้ชุดละห้าสิบบาทครับ หมูสวรรค์พันพวง หมูสดิ้งมัน แล้วก็ลูกชิ้นเยาวราช นะครับ ก็มาอุดหนุนได้นะครับ ทุกวันศุกร์ครับถนนคนเดินสิงห์บุรียิ่งใหญ่ เชิญ
สวัสดีครับ ร้านเนื้อย่างโกขุนเด็กแนว ครับสวัสดีครับผม อันนี้ เอ่อมาจากเชียงใหม่ ใช่ครับ เป็นแฟรนไชส์มาจากเชียงใหม่ ใช่ เป็นตอเนื้อย่าง พอดีอันนี้เป็นสาขาประจำสิงห์บุรีของเรานะครับ ก็เจอทุกๆวันศุกร์เป็นร้านที่อีกร้านหนึ่งที่ว่าถือว่าเป็นร้านที่รสชาติดี
จิ้มแจ่วเลย
น้ำจิ้มแจ่วอร่อย แล้วก็กลิ่นถ้าเกิดตอนนี้จะได้กลิ่นชัดมาก หอมเนี่ยครับแพ็กเกจ ครับ เป็นร้านที่ขายดีร้านหนึ่งของถนนคนเดินสิงห์บุรีแล้วนะครับผมว่างๆแวะมาชิมกันนะครับ เรียนเชิญครับผมขอบคุณครับ
สิงห์บุรีครับ
เจอกันตรงนี้ทุกวันศุกร์นะคะตลาดถนนคนเดินนะคะพี่
อ่าครับผม
ตรงนี้ทุกวันทุกวันศุกร์เลยค่ะ
ใช่ครับ ขายดี
ค่ะ
อ้าว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ดูก่อนได้นะครับสวัสดีครับดูก่อนได้นะครับ
นี่
สั่งก่อนได้นะจ๊ะ สั่งไว้แล้ว
อ่ะ เปี๊ยะสดนะครับ ปอเปี๊ยะสดร้านเพื่อนกันที่สิงห์บุรี อ๋อเพื่อนน้ำเมืองสิงห์นะครับ ครับปอเปี๊ยะสดขาหมู แล้วก็มีหมี่กะทินะครับผม เป็นสูตรดั้งเดิม ใช่สูตรดั้งเดิมสูตรคุณยายนะครับ ก็รู้สึกว่า เป็นอาหาร ร้านเพื่อนที่เป็นร้านดังสิงห์บุรี ก็วันนี้ก็มาอยู่ที่ถนนคนเดินสิงห์บุรีด้วยแล้วนะครับ ขอเชิญชาวตลาดสิงห์บุรีทุกท่านมาอุดหนุนนะครับ วันนี้ร้านเพื่อนก็ มาบริการที่ถนนคนเดินให้กับทุกๆคนสิงห์บุรี ไม่ต้องข้ามฝั่งไปที่ฝั่งนู้น มาเดินที่นี่ก็มีหลากหลายร้านดีๆ ร้านดังสิงห์บุรี มารวมกันให้แล้วครับผม
เชิญเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับใส่ขอบคุณมาก โอ้นี่เขาก็นั่นอยู่นะทำอยู่นั่นอยู่นะ โอ้มีแผนกทำอยู่ทางด้านหลัง เติมมาเรื่อยๆนะ เนี่ยเนี่ยนะ
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights.
เนี่ยฮะเกี๊ยวทอด ร้านเจ้าเก่าฝั่งนู้น เทศบาลครับ เทศบาลเนี่ยครับ ก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ดนะ เนี่ยครับมาอยู่ที่ถนนคนเดินสิงห์บุรีด้วยแล้ว มาว่างแวะมาชิมกันได้นะครับ ร้านอะไรนะร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียฮ้อฝั่งนู้นนะฮะสูตรดั้งเดิม ตอนนี้ร้านเฮียฮ้อปิดไปแล้วแต่ฝั่งนี้มาขายแทน
Really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah, wait a minute, wait a minute. Don't you leave me before I get to kiss you.
เผือกปิ้งแม่แตนสิงห์บุรีปกติขายอยู่ตรงไหนครับเนี่ย ตลาดนัดผ้าวันจันทร์ ตลาดนัดผ้าวันจันทร์นะ อ๋อใช่ครับ อันเนี้ยเราก็เนี่ย เออเผือกข้าวเหนียวไส้เผือก ไส้กล้วย เนี่ย อ่าใช่ขนมเผือกมะพร้าวอ่อน ขนมที่แบบเราดูว่านั่นดีนะพื้นบ้านนั่นดีนะครับ ของ มารวบรวมอยู่ที่ถนนคนเดินสิงห์บุรี ครับ ดูน่าทานดีครับอ่า
ราคาย่อมเยาราคาพื้นบ้านเลยครับ
ใช่ ใช่
นี่ของร้อนๆเลยครับ
<laughs> นี่
นี่ร้อนๆเลย
กล้วยหับมุกกล้วยหับมุกปิ้งอย่างนี้เลย
<laughs> ร้อนๆเลย อันนี้ก็เป็นเป็น
กล้วยหับมุกไอ้เฮียกล้วยหับมุกปิ้งนะ
กล้วย โอ้โห น่าทานมากเลยครับ
ป้าปกติก็ขายหน้ากสิกรด้วยใช่ป่ะ
โอ้ครับผม
ขายอยู่หน้ากสิกรด้วย
จ้า
ใช่ครับผม
อ่าโอเคโอเคจ้ะ
Wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss you. Wait a minute, I don't wanna be without you. Be without you, yeah. Wait a minute, wait a minute. I can let you go before I kiss you. Wait a minute, I just need a minute or two. Minute with you is all I want. A minute with you is all I want. A minute with you, said a minute with you, said a minute with you is all I want. A minute with you is all I want. A minute with you is all I want. A minute with you, said a minute with you, said a minute with you is all I want.
จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ทางคุณนายก็ยืนยันว่าคุณนายเห็นงานของเราความสำคัญของเรา เพราะว่าเราจัดกันได้ดี คุณนายก็ยืนยันว่างานของทางกาชาดเนี่ยนะครับ ก็คือจะต่อจากเราไม่มาทับของเรา ตอนนี้เราเคลียร์ทุกๆทุกอย่างจบไปแล้วนะครับ ส่วนผังเดิมที่ทาง organize ได้เป็นผังเดิมนะครับ ตอนนี้ organize ก็นำไปปรับปรุงแก้ไขอยู่ครับ เราก็ยินดีให้ความร่วมมือทุกๆฝ่าย แต่คราวนี้ก็ต้อง เออผู้ค้าของเราเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญ ทุกคนจะได้ขายกันปกติในราคาเดิมที่เราจัดเก็บนะครับ ทั้งวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาและวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนา เรายังจัดเต็มจัดหนักกันแบบเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับผม
โอ้ ทุกคืนทุกคำพี่ยังคอยแม้ริมโขงเฝ้าร้องเพลงริมโอเรียกเธอ โอ้นวลน้องเนื้อทองเธออยู่แห่งไหน โปรดเห็นใจพี่สักครั้ง ทุกคืนทุกคำสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิ มาพี่จะพาน้องชม พี่ รักยังมีพรมาเธอใจ ตาย
สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไหวหวั่น จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แผ่นดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปลี่ยนนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์ วัดโพธาราม
สามเพลงต่อเนื่องครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
กระทงแสงดาว ลมโชยไอหอมมาที่กระทงแสงดาว ครับผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ ร่วมกันนะครับ ทำบุญร่วมกันนะครับใน กล่องสีแดงที่ตั้งอยู่ด้านหน้าผมเนี่ยข้างนอกเนี่ยนะริมถนนนะ
เอามันเป็นสนิมเหลือเกิน ลักที่เดี๋ยวนี้เขาซื้อด้วยเงินโทษจนเหลือเกินแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาขอ โอ้คนใจร้าย หลอกลักให้ชายผิดหวัง ใจเอ้ยใจจะคังขาดความดังน้องนางไม่ลอ ช่างเธอทนวนไม่สน เพราะพี่นี่มันจนหมอสอ รักแยกเพราะเงินมาแตกแยกก่อรักจึงไม่รอเพราะเรามันบาโถนาไม่อาย สิ้นจางห่างเหินเกียรติหญิงหน้าเงินแท้แท้ เงินนั้นสิทองแน่ อกเป็นแผลรักแม่กับกาย ไปเด็ดไปดีขี่เบน รักพี่น้องไม่ได้เป็นคุณนาย เพราะพี่นี้แต่เพียงร่างกายเสียดายเสียดายรักพี่มาพายโอ้ไม่มีเงิน โอ้คนใจร้ายหลอกรักให้ชายผิดหวัง ใจเอ้ยใจจะพังขาดความดังน้องนางไม่รอ ช่างเธอทนวนไม่สน เพราะพี่นี่มันจนหมอสอ รักแยกเพราะเงินมาแตกแยกก่อรักจึงไม่รอคนเรามันบาโทหน้าไม่อาย สิ้นจางห่างเหินเกียรติหญิงหน้าเงินแท้แท้ เงินนั้นสิทองแน่ อกเป็นแผลรักแปรกับกาย ไปเด่นไปดีขี่เบน รักพี่น้องไม่ได้เป็นคุณนาย เพราะพี่นี้แต่เพียงร่างกายเสียดายเสียดายรักพี่มาพายโอ้ไม่มีเงิน